สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลสายหลวงพ่อพิบูลมาแนะนำพี่แนะนำน้องกันอีกเช่นเคยนะครับ วัตถุมงคลที่เห็นอยู่ทั้งหน้านี้คือเหรียญหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงครับมีทั้งชุดนอกวัดและก็ในวัดนะครับ มื้อนี้ได้ของใหม่หมุนเวียนเข้ามานะครับก็สิมาแนะนำกัน นะสำหรับผู้ที่กำลังเข้ามาศึกษาวัตถุมงคล สายหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงหรือผู้ที่ เข้ามาศึกษาวัตถุมงคลอยู่แล้วและกำลังเรียนอยู่แล้วนะตอนนี้แต่บางคนอาจจะยังบ่ทันได้ชัดเจนนะครับผมก็ขอเป็นสื่อกลางในการแนะนำวัตถุมงคลครูบาอาจารย์ท้องถิ่นของเมืองอุดรให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ อันนี้จริงเหรียญวัตถุมงคลที่เห็นอยู่ทั้งหน้านี้นะผมก็เคยได้เฮ็ดคลิปแนะนำไปหลายคลิปแล้วสอนทริคเบิงสอนวิธีการดูแนะนำวิธีการเบิงสังเกตของแต่ละรุ่นให้แล้วนะครับแต่มื้อนี้ได้ของเข้ามาใหม่นะครับ ผมก็สิมาไล่เลี่ยงกัน เพิ่มเติมนะครับเพื่อเป็นการทบทวนความจำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ของผู้ที่เข้ามาศึกษาสะสม วัตถุมงคลสายนี้นะครับจะได้ รู้ลึกรู้ถึงแล้วก็ รู้ถึงความแตกต่างระหว่างบล็อกแม่พิมพ์นะครับจะได้เข้าใจกันนะครับ เอานะครับบอพุทธพรำทำเพลงนะครับเหรียญแรกเลยนะครับขออนุญาตกลับกล่องนะครับ ขออนุญาตหมุนกล่องไว้กับกล่อง เหรียญหลวงพ่อพิบูลที่เห็นอยู่ตั้งนานนี่คือเหรียญหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงรุ่นแรกนะครับจัดอยู่ในแม่พิมพ์รุ่นแรกนะครับแต่ปีการจัดสร้างบ่ได้อยู่ใน ปี04นะครับเนื่องด้วยว่าเฮาสันนิษฐานจาก ลักษณะของเหรียญซึ่งมีเม็ดผดเม็ดกากเกิดขึ้นน่าจะมีการปั๊ม ถอยปีลงมาแล้วนะครับเพราะว่าบล็อกแรกที่มี การจัดสร้างนี่เฮาต้องเข้าใจว่าธรรมชาติคือต้องบ่มีเม็ดผดเม็ดกากเนาะอันนั้นคือบล็อกแรกปีแรกนะครับ ส่วนเหรียญที่มีเม็ดผดเม็ดกากนี่ก็ที่ย่อนปีลงมานะครับ ก็คล้ายๆกับเหรียญจันฝันนะครับมีทั้งหมดอยู่7รุ่นนะครับแต่ใส่บล็อกแม่พิมพ์เดียวกันนะครับแต่ก็ มีการหยิบยืมหรือว่าปั๊มซ้ำออกมาแต่ละปีนะครับเนื่องด้วยว่า ทุนในการแกะแม่พิมพ์นี่มันค่อนข้างสูงแล้วครับถ้าเป็นหลวงพ่อพิบูลนี่นะครับซึ่งเป็นพระยังเป็นพระที่อยู่นอกเมืองชั้นเมืองหรือเป็นพระบ้านนอกในป่าอยู่นะครับการแกะแม่พิมพ์แต่ละครั้งนี่มันค่อนข้างที่ใช้มูลค่าสูง แล้วก็เรื่องของ การแกะแม่พิมพ์ขึ้นใหม่ คนสมัยเก่าหรือผู้ที่จัดสร้างสมัยเก่าอาจจะยังบ่ทันได้เห็นความจำเป็นถึงขนาดนั้นเนื่องด้วยว่ามีแม่พิมพ์ที่เป็นรูปหลวงปู่สวยงามอยู่แล้วก็อาจจะให้ปั๊มต่อไปหรือเก็บไว้ปั๊มเรื่อยๆนะเพื่อออก วัตถุมงคลให้ทางคณะผู้ศรัทธา ได้รับเช่าหรือได้เช่าหรือว่าติดโตป้องกันไว้เป็นสิริมงคลแก่โตนะครับอ่ะมื้อนี้ก็เข้ามาเอาเร็วๆนะครับเนาะเอาเร็วๆเพราะว่าผมเคยแนะนำไปแล้วมื้อนี้ได้มาใหม่ก็เอาแบบเร็วๆนะครับจะได้แบบมองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฮู้เลยว่าต้องเบิ่งต้องสังเกตแบบใดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเฮาจะมาสังเกตด้านหน้านะครับ ด้านหน้าแม่พิมพ์นะครับของรุ่นนี้นะครับ ถ้าหยิบขึ้นมาด้านหน้าเฮาจะรู้เองเลยว่าเป็นบล็อกใดเนื่องด้วยว่าบล็อกกากอันนี้จะไปคล้ายกับบล็อกกากนะครับ เพราะว่าบ่มีเส้นแตกอยู่หม่องนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นแตกอยู่หม่องหัวไม้เท้าเพิ่นว่าหอกแตกหรือไม้เท้าแตกนะครับ ส่วนบล็อก2นี่คือบล็อกสายฝนกากคือจะมีกากอยู่หม่องนี้ ซึ่งอันนี้ก็มีกันนะครับ ตั้งแต่บล็อก2ลงมาหม่องนี้จะมีหมดนะครับสำหรับกากหม่องนี้นะครับ ที่นี่เฮาสิเบิ่งได้ว่าเป็นบล็อกกากในมือนะครับ อันดับแรกเลยหนึ่งนะครับ เบิ่งนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่เฮาจะเห็นบ่สองฝั่งเห็นบ่ฝั่งนี้จะตัดเหลือบออกไปเห็นบ่เฮาจะเห็นว่ามีปีกข้างๆซุ่มนะครับ มีปีกข้างๆซุ่มอยู่เด้อนี่เห็นว่ามีปีกข้างๆซุ่มอยู่นะครับ ฝั่งนี้จะตัดชิดเส้นเหรียญพอดีนะครับ ตัดชิดพิมพ์เหรียญพอดี ฝั่งนี้จะมีตัดยื่นออกไปหน่อยนึงนะครับหน่อยนึงนะ จะเป็นทั้งแถบเลยนะครับ ตั้งแต่นี้มาเลยนะครับ แต่ตรงนี้จะเห็นชัดเจนที่สุดนะครับสองนะครับ เบิ้งตรงนี้เห็นว่าลักษณะการตัดด้านล่าง ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับ จะตัดเรียบนะครับ ตัดเรียบเสมอกับป้ายชื่อหลวงปู่เลยพอไปสุดอยู่หมองนี้นะครับ จะเป็นจะง่อยนะครับ อันนี้คือเบิ้งยังสีคือแท้เลยนะครับนะคือแท้เลยเขาจะเห็นว่าเป็นจะง่อยเนาะสำหรับบล็อกกากในมือนะครับบ่นี่เป็นจะง่อยอยู่เนาะเห็นบ่ตัวตัดมันจะยื่นออกไปนะครับคล้ายๆว่ามันตัดตรงปั๊บตรงนี้แล้วตรงนี้จะย่อนลงมาหน่อยนึงนะครับนะเป็นจุดสังเกตของแม่พิมพ์พิมพ์นี่บล็อกนี่นะครับนะดูแบบนี้แท้เลยนะครับบ่ต้องเฮ็ดอย่างมากมายเลยนะครับหยิบจับให้เร็วส่องความสวยงามแล้วก็จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ เอาเบิ่งรายละเอียดด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเบิ่งใบหน้าหลวงปู่ให้มีมิติให้มีความคมชัดลึกนะครับ เม็ดกระเดือกนะครับ จะเห็นเป็นตัวเอ็มล่างๆนะครับจะเห็นเป็นตัวเอ็มล่างๆนะ เส้นไหปลาร้านะครับ จะต้องเด้งคมชัดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่องกล้องให้เบิ่งนะครับ เส้นจีวรฝั่งนี้จะมีความคมชัดนะครับ มีมิติรอยยับย่นนะครับบ่ได้เป็นรอยปืนรอยนุ่นขึ้นมาซื่อๆนะครับ ถ้าองค์ใดที่ผิวเดิมๆแบบองค์นี้หรือว่าร่มดำแบบดีๆแน่นี่นะครับบ่ทันในการผ่านการล้างการสัมผัสการใส่หยังนี่นะครับ จะมีเส้นบังคับพิมพ์ติดบางๆไล่ๆอยู่หม้องจีวรกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวส่องให้เบิ่งอ้าวไปเบิ่งใบหน้าก่อนนะครับ เบิ่งใบหน้าหลวงปู่นะครับ ใบหน้าหลวงปู่เห็นบ่มีความคมชัดนะครับ โหนกแก้มจมูกยังดีเลยนะครับ นี่โหนกแก้มจมูกสวยเลยนะครับ เห็นบ่ ลูกกระเดือกเห็นบ่ เขาจะเห็นว่าเป็นตัว M ล่างๆอยู่นะครับนะ ตั้งแต่บล็อกนี้ขึ้นไปหาบล็อกสายฝนเรียบจะเห็นเป็นตัว M นะครับ ลูกกระเดือกนี่ แต่หลังจากบล็อกนี้ไปแล้วเนี่ยจะเป็นก้อนนูนขึ้นมาแล้วนะครับ เนื่องด้วยว่าบล็อกนี้ใส่ปั๊มหลายครั้งนะครับ ส่วนไหปลาร้ากระดูกไหปลาร้าเห็นบ่ เด้งนูนคมชัดนี่ คือจั่งเฮาปั้นดินเหนียวแล้วเฮาไปวางไว้หม่องหัวไหล่หลวงปู่นี่นะครับ มันก็เลยมีมิติมีความคมชัดเนาะ จีวรบัดนี้ จีวรบ่ มีความคมชัดสูงนะครับ เด้งนูน หม่องแหลมก็แหลม หม่องตื้นก็ตื้นนะครับ เห็นบ่ หม่องคมก็คมนะครับ เห็นอยู่หม่องจีวรด้านบนบ่ จะมีเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอียงให้เบิ่ง เอียงฝั่งใดว่าค่อยสิเห็น เอาหม่องนี้ละ เห็นบ่ จะเห็นเป็นเส้นบังคับจีวรล่างๆอยู่นะครับนะ ตั้งแต่บล็อกนี้เป็นต้นไปนะครับ ลงไปหากากในมือ กากหลังเรียบ กากนอกมือ สายฝนแตกนี่ สายฝนมือแตกนี่นะครับ เส้นบังคับพิมพ์จะเริ่มจางหายไปแล้วนะครับ เส้นบังคับพิมพ์หม่องจีวรนี่ หรือเส้นเขาเอิ้นว่าเส้นครอบจีวรจะเริ่มจางหายไปแล้ว อันนี้บ่แม่นจุดสำคัญ แค่เป็นให้เบิ่งว่าถ้าพระสภาพเดิมมันยังจะเห็นอยู่นะครับ แต่สภาพใช้หม่องนี้จะหายไปนะครับ ด้านล่างบัดนี้ เฮาเบิ่งหม่องข้อเท้าหลวงปู่นะ เห็นบ่ ต้องแบนๆใหญ่ๆจังซี่ ถ้าสภาพดีๆ รมดำเต็มๆ เฮาจะเห็นว่าหม่องข้อเท้าหลวงปู่จะเป็นเส้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการขุดโลหะจังซี่นะครับ ขุดขึ้นจังซี่นะครับ มันก็เลยเป็นร่องขึ้นจังซี่นะครับนี่ แต่อันนี้มันพระมันผิวมันอันนั้นไปแล้ว ผิวตายไปแล้วนะครับ เฮาก็จะเห็นว่าเป็นข้อนูนซื่อๆนะครับ ในป้ายตัวหนังสือนะครับ จะมีเส้นขีดลายขวางนะครับ เกิดจากการขุดเนื้อโลหะเพื่อสร้างฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ เห็นบ่ เห็นเส้นขีดลายขวางบ่ เห็นอยู่เนาะ เหรียญนี้มันผิวรมดำมันออกแทบหมดแล้วครับ มันก็เลยบ่ค่อยได้เห็นความคมชัดปานใด ถ้ายังรมดำยังเต็มๆอยู่นี่จะเห็นว่ามีความคมชัดเลยนะครับ สำหรับเส้นในร่องตัวหนังสือนี่ อันนี้เป็นเหรียญรมดำนะครับ แต่รมดำนี่จางหายหลุดออกไปแทบจะ 95% แล้วนะครับ เฮาจึงเห็นว่าเป็นพายอยู่ เห็นบ่ เป็นพายประหลอดรมดำอยู่ตามซอกลึกตามข้างซุ้มตามจีวรหลวงปู่ยังเห็นอยู่นะ ยังเห็นว่าเป็นเหรียญนี่เป็นเหรียญรมดำ บ่เป็นเหรียญผิวไฟนะครับ เห็นบ่ ยังเห็นคราบประหลอดอยู่เนาะ ที่สำคัญเลยจมูกยังสวยโด่งเลยครับ หลวงพ่อพิบูลนี่หลายรุ่นนะครับ หาจมูกสวยๆยาก เพราะว่าเป็นพระที่ศรัทธา ชาวบ้านศรัทธา ได้ไปก็ต้องห้อย ได้ไปก็ต้องติดโตจังซั่นนะครับ สมัยเก่าบ่ค่อยได้เลี่ยมกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นหาเหรียญสมบูรณ์ ตั้งแต่สภาพนี้ขึ้นไปค่อนข้างหายากนะครับถ้าเหรียญได้สวยก็คือสวยเลยถ้าเหรียญส่วนมากจะเจอหน่อยสำหรับเหรียญสวยนะครับ ด้านหน้าก็ยังมีประมาณนี้นะครับส่วนด้านหลังบัดนี้ พลิกมาด้านหลังกากในมือเขาเบิ้งมองใด กากในมือเบิ้งตรงนี้ครับในฝ่ามือเห็นบ่นี่ในฝ่ามือนี่จะมีกลุ่มเม็ดกาก เม็ดใหญ่ๆติดเต็มอยู่นะครับนี่ถ้าเป็นกากนอกมือนะครับกลุ่มเม็ดกากจะอยู่ในนี่ นะครับจะอยู่นอกมืออยู่หม่องนี้กลุ่มใหญ่เลยแต่จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับกากในมือจะเป็นกากเม็ดใหญ่แต่กลุ่มบ่ค่อยใหญ่ปานใดอยู่ในฝ่ามือนี่เนี่ยครับแยกกันแค่นี้กากในมือกาก นอกมือนะครับส่วนสายฝนกากหลังเรียบนะครับด้านหลังจะเรียบเลยจะบ่มีกลุ่มเม็ดกากขึ้นนะครับสำหรับสายฝนกากหลังเรียบนะครับ ที่นี่เฮามาเบิ่ง ด้านหลังมีแค่นี้แล้วเนาะเบิ่งนี้บ่ได้เบิ่งอย่างมากมายแล้ว เดี๋ยวลืมบอกว่ารูเจาะนะครับ รูเจาะให้เต็มพิมพ์พอดีนะครับบ่เล็กบ่น้อยบ่เล็กบ่ใหญ่เกินไปถ้าใหญ่นี่คือเขาจะไปเห็นเส้นลวดบังคับพิมพ์เหรียญตรงนี้นะครับนี่มองนี่ ถ้าอันนั้นคือมันเป็นพระเกเขาจะเจาะให้มันใหญ่ไว้เพื่อหยังติเพื่อว่า เวลาเขาเอาเหรียญแท้ไปถอดนี่นี่บ่คีบปิ้นมองนี่มันจะไปติดอยู่ในตัวถอดเขาพอเขาปั๊มออกมาแล้วนะครับตัวถอดมันจะเป็นรอยจิกอยู่ในเหรียญที่เขาปั๊มออกมาเขาเลยเจาะหูให้มันใหญ่เพื่อให้ไปฆ่า รอยจิกรอบหูเหรียญนี่ ของไอ้เหรียญที่เกออกมานะครับเนี่ย นี่คือสังเกตนะมันต้องเต็มพิมพ์พอดีแบบนี้นะครับจะตัดเยื่องจัดนั้นบ่มีปัญหาครับเพราะว่าบล็อกตัดอาจจะเคลื่อนได้ในการตัดการเจาะนะครับให้เฮาจำลักษณะของการเจาะหูเหรียญไว้ดีจะอยู่สเปคนี้เลยนะครับอยู่ขนาดนี้เลยนะครับ เอาที่นี่มาเบิ่ง ตัวตัดเฮาสิเบิ่งตัวตัดแบบใดอันดับหนึ่งเลยนะครับนี่เบิ่งตัวนี้นะครับคือยืนออกมานี่คือเป็นบล็อกกากในมือเลยนะครับสองนะครับมองนี่เลยเป็นนูนใหญ่ๆเห็นบ่นี่ มองหัวไม้เท้าหลวงปู่จะมีเส้น นูนแล้วก็ร่องลึกใหญ่ๆเอาเส้นนูนก่อนนะครับเส้นนูนก่อนนะ มันต้องเอียงเบิ่งอ่ะเห็นบ่จะเป็นบั้งเป็นบั้งอยู่นะครับนี่ แล้วก็มีร่องลึกตรงนี้เห็นบ่นี่ ร่องลึกลึกๆเลยคือเอาว่าเหรียญรุ่นนี้พลิกมาถ้าตรงนี้เป็นติ่งนูนก็กากในมือมองนี่ลึกคือจบเลยนะครับซื้อขายได้ทันทีนะครับนี่ กล้องผมกับบ่นั่นแหละล่ะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ร่องลึกนะร่องลึกขอบตัดชัดเจนนะครับ อยู่ลักษณะประมาณนี้ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้บล็อกนี้นะครับ สวยๆนี่หายากนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพิบูลหลายรุ่นนะครับไอ้ที่เห็นกันสวยๆลงในโลกออนไลน์ลงในเพจนั่นเพจนี้คือเป็นเหรียญเก่าหมุนเวียนกันทั้งนั้นนะครับเหรียญหนาไม่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับค่อนข้างที่จะออกไม่หน่อยนะครับ เอาละต่อไปนะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลคือกันนะครับแต่อันนี้ออกวัด สมาธิพัฒนารามบ้านดงลิงนะครับจัดสร้างโดยหลวงปู่ชวีวัดบ้านดงลิงครับ หลวงพ่อชวีก็เป็นหนึ่งในศิษย์สายหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงเช่นกันนะครับนะเป็นศิษย์ใน ลัทธิวิหาริกของ หลวงปู่ดีเนาะนะครับสำหรับหลวงพ่อชวีนะครับหลวงปู่ดีเนาะหลวงปู่ทองหลวงปู่สมพงษ์หลวงพ่อ สายหลวงปู่ชวีจังซี่นะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาในสายเดียวกันนะครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อพิบูลปี18นะครับนี่ปี18รุ่นแรกของหลวงพ่อชวีนะครับรุ่นแรกของหลวงพ่อชวีหรือรุ่นแรกของวัดบ้านหนองลิงนั่นแหละนะครับจะมีค่อนข้างสวยงามอันนี้ผมลงคลิปบ่อยอยู่นะครับได้มาเรื่อยๆนะครับเหรียญสวยๆผมก็ซื้อเขาเรื่อยๆนะครับนี่ ลักษณะสวยเล็กกระทัดรัดบ่ใหญ่บ่ดันเกินไปนะครับสำหรับไว้ห้อยสำหรับเด็กน้อยหรือผู้หญิงนะครับที่บ่ต้องการเหรียญใหญ่คือเหรียญหลวงพ่อชวีคือจบเลยนะครับ สวยงามบ่มีเกนะครับอย่างนี้บ่มีเกนะ ต่อไปเป็นเหรียญรุ่น2หลวงพ่อชวีจะสั่งเช่นกันครับเหรียญหลวงพ่อพิบูล ปี23แจกในงานกฐินผ้าป่าปี23นะครับอันนี้เป็นรุ่น2นะครับเมื่อกี้รุ่นแรกปี18อันนี้เป็นรุ่น2นะครับ เหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างหาสวยยากนะครับสำหรับปี23หาสวยยากเพราะว่าคือเหรียญแจกนะจำนวน ก็น่าจะมีพอประมาณนะครับที่นี่พอเป็นเหรียญแจกแล้วในงานกฐินเพื่อเป็นการสมนาคุณคนที่ร่วมทำบุญยังแล้วแต่นะครับพอเหรียญแจกไปนี่เอาเฮาบ่ต้องเบิ่งว่า นักเรียนพระหรือยังอ่ะคือเฮาเอาสมมุติว่าตัวเฮาเป็นชาวบ้านนี่เฮาได้รับแจกเหรียญไปเฮาก็ห้อยคอเลยหรือเอาไปวางไว้บนหิ้งเลยเพราะฉะนั้นการเก็บรักษามันก็เลยบ่ค่อยมีเท่าที่ควรครับเหรียญสวยๆสภาพดีๆแบบนี้ก็เลยต้องหายากตามไปนำนะครับ เฮ็ดให้พระรุ่นนี้เหมาะนะครับ เหมาะสมเลยสำหรับผู้ที่กำลังเข้ามาศึกษานะครับหรือมาเก็บสะสม ใหม่ๆเข้ามาศึกษาใหม่ๆมาเก็บสะสมใหม่ๆนะครับเนี่ยเหรียญรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญแนะนำนะครับทั้ง2เหรียญเลยนะครับนะเพราะว่ากะสวยๆกะอยู่ในหลักร้อยปลายๆถึงพันนิดๆนะครับ อันนี้อยู่หลักร้อยปลายถึงพันนิดๆนะเมื่อก่อนนี่ซื้อขายกันพันกว่าบาทนะครับทั้ง2เหรียญเลยนะทั้ง2รุ่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หลักร้อยปลายถึงพันนิดๆในสภาพที่สวยๆนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับเหรียญสวยๆดำๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เท่าที่พบเจอคือเจอแต่เนื้อทองแดงรมดำเพียงอย่างเดียวนะครับนะเนื้ออื่นยังบ่ทันเจอนะครับการเล่นหากะชัดเจนเล่นหาง่ายบ่มีเกนะครับ บ่มีเกให้เบิ่งจักหน่อยเดี๋ยวสิว่าบ่ซ่องกันนะครับ อันนี้เป็นภาพผิวเดิมเขาจะเห็นว่ามีพายประหลอดนะครับพายประหลอด น้ำยารมดำเขาจะเห็นอยู่เนาะ จังสีค่อนข้างหายากนะครับนี่สวยๆแบบนี้ดำๆแบบนี้ค่อนข้างหายากนะครับ มื้อนี้ได้ของเข้ามาใหม่ก็เอามาแนะนำกันนะครับจะได้คุ้นหูคุ้นตาจะได้จำได้นะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ออกวัดใดปีใดผู้ใดเป็นคนสร้างเล่นกันยังใดแยกบล็อกแบบใดนะครับผมก็ได้มาแนะนำกันนะครับ โดนๆเทียนะครับหลังๆมานี่ผมบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับโดนๆเทียจะได้เฮ็ดคลิปมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่เพราะว่า ของมันค่อนข้างที่จะเจอได้หน่อยแล้วนะครับเพราะว่านักสะสมกะเข้ามาเรื่อยๆนะครับของก็เริ่มงวดเริ่มหายไปเรื่อย ของที่สภาพดีๆกับบ่ค่อยได้หมุนเวียนเข้ามาในสนามปานใดก็เลยบ่ค่อยได้เห็นของกัน ของเก่าๆก็หมุนไปหมุนมาอยู่นี่นะครับผมก็เลย บ่ค่อยได้มีของใหม่มาแนะนำเท่าที่ควรนะครับ คนหลายคนที่เขามารับชมรับฟังทางช่องครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกประทับใจกับการให้ข้อมูลกับการแนะนำในเรื่องของวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ หรือว่ากดติดตามนะครับ ถ้าที่อยากสนับสนุนช่องก็กดติดตามได้เลยนะครับ ผมบ่ได้ต้องสมัครสมาชิกหยังคือจั่งช่องอื่นหรอก ผมก็เฮ็ดเพื่อทำนุบำรุงหรือบูรณะ บ่แม่นบูรณะ <laughs> บูรณาการวัตถุมงคลท้องถิ่นเท่านั้นเองนะครับ เพื่อให้คนรุ่นหลังที่เขามาคิดจะมาเล่น คิดจะมาสะสม คิดจะเข้ามาวงการนี้ บ่ว่าจะเป็นการซื้อขายสะสม หรือว่าความมักส่วนตัวหยังก็ดีนะครับ จะได้มีพื้นฐาน จะได้มีแนวทางในการเล่นกันนะครับ เอาละครับ มื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับมื้อหน้านะครับ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำวัตถุมงคลดีๆแบบนี้จากทางช่องนักเลงพระท้องถิ่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ หรือว่ากดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้ด้วยครับเด้อ เอาละครับ มื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ